ชกสอสม แจ้งว่าถ้าเลขบัญชีของคู่สมรสของอสม หรือของเจ้าหน้าที่ไม่ตรง จะแก้ไขยังไง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มาแจ้งช่องทางการแก้ไขเลขบัญชี ไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีธนาคารของอสม ของเจ้าหน้าที่หรือของคู่สมรสอสมนะคะ ถ้าพิมพ์เลขเข้าไปผิด ทางสมาคมก็หักไม่ได้ แล้วเราจะแก้ไขยังไงดีค่ะ เจ้าหน้าที่รพสต หรือผู้ที่คีย์ข้อมูลการสมัครนะคะ สามารถเข้าไปแก้ไขได้ตามลิงก์นี้นะคะป้าปอจะวางลิงก์นี้ไว้ข้างล่าง ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สามารถที่จะคลิกแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้ค่ะ จะแก้ไขได้ทั้งเลขบัญชีของคู่สมรสของอสม แล้วก็เจ้าหน้าที่เลยนะคะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ ถ้าสมัครไปแล้วหักเงินไม่ได้ เราก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ยิ่งหักได้ช้าเราก็ยิ่งเสียสิทธิ์นะคะ เผื่อเราเป็นอะไรไปทายาทจะไม่ได้รับเงินนะ ค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ